ขอบคุณครับ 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 วันนี้สวก็หอมไปแล้ว เด็กๆก็หอมไปแล้ว มีสาวๆไหมครับ ขอโทษนะครับอันนี้สาวแล้วเหรอ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เมื่อกี้ครับ เพลงคืนนี้อยากได้กี่ครั้ง คืนนี้อยากได้กี่ครั้งครับ ใช่ไหม เดี๋ยวนี้จะเล่าให้ฟังครับเมื่อก่อนคนเขาบอกรักให้ดอกกุหลาบให้ของขวัญแต่เดี๋ยวนี้ครับออกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง เขาเปลี่ยนวิธีตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ผมไม่รู้เรื่องเลยนะเรื่องพวกนี้ ไปให้พักหายเหนื่อยครับ ยังเหรอยังไม่ร้องต่อนะ หายเหนื่อยแล้วลุกขึ้นมาสนุกกันอีกสองเพลงครับ อันนี้แบบไม่หยุดเลยครับเมดเล่เลยต่อกันแดนกระจาย พร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมลุกครับ